ไป ตามเคยเนาะพี่น้องมื้อนี้วันพระ แต่ พระบ่พาก็ใส่ทุกมื้อล่ะใส่บาตร แน่เห็นบ่ผัก เอาไปกินแล้วล็อตหนึ่ง ผักสลัด อันนี้ปลูกบักพริก กำลัง ขึ้น ก็เอานี่กั้นไว้ แมว มันจะมาเคลียร์ พริกสิได้กินนะ ต่างท่าพระไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ยังคือเก่า ป๊าด ดอกทานตะวันดอกนี้ ไปแล้ว นี่ผักสะระแหน่ ขึ้น ทุกต้น มันได้กินอยู่พี่น้อง จิ้มตั้งแต่มื้อนั้นล่ะ อันนี้ก็ใหญ่แล้ว อยู่ในถุง สีดา ฝรั่งฝรั่ง ปลูกก็ได้ เบิ่งได้แยงอยู่ เนาะ ได้แยงอยู่ อันนี้ได้ดมอยู่นี่กลิ่นสวรรค์ ดมดอกบัวคือจั่งได้ขึ้นสวรรค์ กลิ่นเนาะกลิ่นธรรมชาติ จักหน่อยก็บาน อันนี้มันยัง เช้าอยู่ สิได้แยกไปปลูกอยู่นี่ มะละกอ นี่กินกับป่นมันกรอบเด้พี่น้องกรอบกรอบ ผักปลอดสารพิษเนาะ นั่งท่าพระ โอ้ย ดอกแก้วมันกำลัง มันออกดอกวันพระพอดี ไว้ขึ้นหิ้งพระ ดอกโมกหรือดอกแก้ว น่าจะเป็นดอกแก้ว วันนี้พระเพิ่นมาสวย มันวันพระเนาะ นี่ เฒ่าสองเฒ่า เตรียมของใส่บาตรคือกัน บ่ค่อยมี คน ใส่ดอกกรุงเทพเนาะ อยู่บ้านเรา เขาเจ้าก็ใส่ บาตร นิยมใส่บาตรทำบุญ ทำบุญบ่อยๆจะได้ไม่ขัดไม่สนตั่ว มีกินมีใช้ตลอด ผู้ใดเฮ็ด ใส่บาตรหยาดพกทุกมื้อ บ่ได้ อันนั้นเด้พี่น้องมัน เรื่องจริง เงินไม่ขาดมือ ทำอะไรก็ดีทุกอย่าง ใส่บาตรด้วยใจบริสุทธิ์ ใส่แมว โอ้ย แถวนี้เลี้ยงแมวดีดี โอ้ย คนถ่าใส่บาตรหลายบ้านอยู่ สามสี่ ใกล้กันนี่ก็ห้าบ้าน ไปถ่าอยู่ทางในดอกข้อย นั่งถ่าอยู่เนี่ย เดี๋ยวเพิ่นก็มา เข้าไปเฮ็ดงานหมดแล้ว 2 โมงแล้ว พระอยู่ในกรุงเทพฯ เด้นี่ บ่ทันได้มาอยู่ ถ้ามันอยู่บ้านเฮาเพิ่นก็เข้าวัดแล้ว อันนี้มันกรุงเทพฯ พี่น้อง พระเพิ่นเข้าหลายซอย นั่งถ่าเพิ่นก่อน ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง